สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิก Mustang ตัวใหม่นะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ปลายแดงเชียว คันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะฮะ ที่มีการ minor change เปลี่ยนของรูปลักษณ์ภายนอกไฟหน้า แล้วก็พวกระบบเกียร์นะฮะ คันนี้นะฮะมาจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ ลองดูใต้ท้องรถนะครับ คันนี้เป็นรถใหม่ๆนะฮะ เราถอดท่อเดิม Mustang ทิ้งไปแล้วนะฮะ มาดูชิ้นงานนะฮะ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดท่อตั้งแต่หลังเทอร์โบนะฮะ หรือที่เรียกว่า downpipe นะครับ อันนี้เป็นท่อเดิมอยู่ เดี๋ยวลองไปดูกันตอนเสร็จนะฮะ ว่าเราเปลี่ยนอะไรบ้าง อัปเกรดชิ้นส่วนไหนบ้าง และที่สำคัญเสียงและอัตราเร่งจะเป็นยังไงนะครับ คันนี้มีระบบเปิดปิดวาล์วนะ ถึงคันนี้อาจจะไม่มี option ที่โรงงานมา แต่ว่าเราจัดให้ได้เลยครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้วนะครับ Ford Mustang นะฮะ ตัวใหม่นะฮะ สิ่งที่ทำไปนะครับ ปลายคาร์บอนนะฮะ คันนี้ใช้เป็น สี่ นิ้วครึ่งนะฮะ เต็ม diffuser หนักๆ มากๆ เหมือนเดิมนะฮะ หม้อสูตร Euro Art นะฮะ มีระบบวาล์วเปิดปิดเสียงนะครับ คันนี้เดินยาวนะครับ เดิน full นะฮะ ถึง downpipe นะฮะ แต่ downpipe เราจะมี sport cat ใส่ให้อยู่นะครับหนึ่งตัว เพราะว่าคันนี้ยังไม่จูน เดี๋ยวไฟโชว์นะฮะ ข้ออ่อนเกรดพรีเมียม ข้องอโค้ง ซี เอ็น ซี หนักปักนะฮะ เราฟังเสียงเลยว่าเสียงเป็นไง โหดไหม เปิดจะปิดวาล์วอะครับ แล้วดูอัตราเร่งด้วย โอ้โห โอ้โห ท้ายพายุ ทดสอบอัตราเร่งให้ดูนะครับ Ford Mustang ตัวใหม่นะฮะ กับชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะฮะ เสียงซุปเปอร์คาร์มีระบบเปิดปิดวาล์วนะฮะ รองรับการจูน stage สองนะครับ ตัวใหม่มันดึงหนักมากเวลาทำท่อนะฮะ เวลาเรา off วาล์วนะครับ เงียบเป็นรถบ้านเลยครับ ใช้งานได้นะฮะ ไม่ต่างจากรถเดิมเลยนะครับ หมดปัญหาเรื่องการตรวจสภาพรถตลอหรือว่าจะมีปัญหากับคุณพี่ตำรวจนะฮะ เราปิดวาล์วหรือจะเพื่อนบ้านเสียงดังนะฮะ เราปิดปุ๊บเนี่ยเงียบเป็นรถ standard นะครับ ส่วนเปิดปุ๊บเนี่ยเสียงดังเป็นซุปเปอร์คาร์เลย เดี๋ยวลองฟังเสียงข้างนอกนิดนึงนะฮะ โอ้ยประทับใจ รับหญิงทองหล่อได้แล้วครับแบบนี้ สนใจนะ กับชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST มีระบบเปิดปิดวาล์วด้วยครับ พร้อมการจูน stage สองได้เลยนะฮะ step พวกนี้ ใน Ford Mustang นะครับ มาอาร์ทอซิ่งได้เลยครับ แรงแล้วก็จบแน่นอนครับ ขอบคุณครับ